สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือว่าถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณสามารถดูได้จากราศีนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมโดยประมาณ เป็นการอ่านดาวจรภาพรวมทั่วไปค่ะ ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมก่อนส่งท้ายปีค่ะ ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณ ที่ต้องแยกคลิปส่งท้ายต่างหากนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นจะมีดาวขยับย้ายหลายดวง ถือว่าเป็นช่วงส่งท้ายที่มีความเข้มข้นแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึงสองดวงค่ะ นั่นก็คือดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคาร แต่ก็ยังมีดาวที่เดินผิดปกติอยู่นะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธ สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ ช่วงท้ายคลิปจะมีเกร็ดความรู้ อี พี หนึ่งค่ะ เรื่องของวิชาทักษะเอามาลงให้ฟังกัน อาจจะเคยได้ยินนะคะว่าดาวเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินี แต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบความหมายที่มาที่ไป หรือว่ามีความสำคัญอย่างไร คุณจะได้ทราบในเกร็ดความรู้ อี พี หนึ่ง ช่วงท้ายคลิปนี้ค่ะ เรามาเริ่มจากดาวที่ไม่มีการขยับย้ายกันก่อนเลยค่ะ แต่ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะสำหรับการตีความมองข้ามไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือดาวพฤหัส สถานะตอนนี้นะคะยังคงเดินผิดปกติไปจนถึงสิ้นปี ที่สำคัญนะคะก็เพราะว่านอกจากจะไม่สามารถให้อานิสงส์ที่ดีได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ ทั้งๆที่ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ในทางตรงกันข้ามนะคะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วมันมีโอกาสที่จะถดถอยเสื่อมลงได้ หรือว่าที่ควรจะได้มันก็จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับภพเรือนด้วยค่ะ โดยเฉพาะนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นมาที่ดาวเริ่มหยุดนิ่ง ที่ต้องเท้าความแบบนี้นะคะก็เพราะว่าทำของลัคนาราศีเมษไปก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งเป็นราศีที่เกี่ยวกับดวงเมืองดวงโลกโดยเฉพาะนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โลกเป็นยังไง บ้านเมืองเป็นยังไง ก็ย่อมที่จะมีผลกับลัคนาราศีอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ใครที่อยากจะส่องดวงเมืองดวงโลกนะคะ ลองเข้าไปฟังลัคนาราศีเมษดูได้ค่ะ เนื้อหานะคะ เราจะเลือกพูดเฉพาะจุดสำคัญพอสังเขปนะคะ เพราะว่าเราไม่เน้นทำคลิปยาว ส่วนใหญ่เราจะเน้นให้หลักการที่สำคัญไปค่ะ เพื่อให้คุณสามารถนึกภาพตามต่อได้ และสำหรับของพวกคุณนะคะ ลัคนาราศีมิถุน ดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะได้มาตรฐานเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็อุดมเกณฑ์ มาจากภพเรือนที่ดีทั้งคู่นะคะนั่นก็คือปัตตนิแล้วก็กัมมะ แต่ที่แน่ๆนะคะอานิสงส์ในด้านที่ดีมันย่อมได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับผู้คนรอบข้าง หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ มันย่อมที่จะต้องมีเรื่องยากหรือว่าอุปสรรคบางอย่างแทรกเข้ามา แต่ถึงอย่างไรก็ต้องมองว่าดีมากกว่าเสียค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณควรจะตักตวงอานิสงส์ในด้านที่ดีให้ได้มากที่สุดนะคะ แค่ว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมาก ทำทุกอย่างให้เต็มที่ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวถึงเวลานะคะ สิ่งที่ทำไปมันจะสะท้อนกลับมาเอง ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ ประมาณตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมา หลายๆอย่างมันก็จะเริ่มชะลอตัวค่ะ อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือว่าแผนที่วางไว้สักทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ถือว่ามีจุดเสียร้ายแรงอะไรสำหรับดาวพฤหัส และอีกข้อดีหนึ่งอันนะคะสำหรับดาวที่โยกหลังลัคนาเกิดของคุณ ต่อให้คุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนคะ คุณก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสหรือว่าความช่วยเหลือนั้นกับคุณ ถ้าเปรียบเหมือนตกจากที่สูง หลังของคุณก็ไม่กระแทกพื้นหรอกค่ะ เพราะว่ามีบุญเก่าหนุนนำอยู่ พอหลังจากที่พระราหูแยกตัวออกมานะคะ จากที่กลุ่มร่วมกันมาพักใหญ่ เราไม่ได้มองว่ามันดีกว่าแต่อย่างไรนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วพระราหูอยู่ในภพลาภะก็ถือว่ามีส่วนที่ดีไม่น้อย จะดาวดีหรือว่าดาวร้ายนะคะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนนี้ก็ถือว่ามีดีมากกว่าเสียทั้งสิ้น แต่หลังจากที่พระราหูย้ายเข้าภพกัมมะ ชีวิตของคุณนะคะจะเริ่มไปให้น้ำหนักกับเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ จากที่ทุ่มเทอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้คุณจะต้องเพิ่มดีกรีเข้มข้นมากขึ้นไปอีก ถือว่าจะเข้าสู่โหมดของความท้าทายในเรื่องของการงานอย่างเต็มตัว จะเก่งขึ้น จะค้นพบความถนัดพรสวรรค์ใหม่ๆของตัวเองก็คราวนี้แหละค่ะ หลายๆสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำเดี๋ยวมันจะได้ทำ และสำหรับดาวอังคารนะคะ ยังคงให้อานิสงส์ความเป็นเกษตรอยู่ในภพอริ ต่อเนื่องไปเกือบถึงสิ้นปีค่ะ ภพเรือนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของอริศัตรูคู่แข่งขันนะคะ ความท้าทายบททดสอบใหม่ๆ คดีความ สิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหา การเจ็บไข้ไม่สบาย การค้นพบความถนัดหรือความสามารถพิเศษบางอย่าง ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าลูกน้อง ภาระหนี้สิน เป็นหนี้เก่าหรือว่าหนี้ใหม่ก็ได้ค่ะ เป็นไปได้ทั้งเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้ หรือว่าเป็นไปได้ทั้งที่ฟ้องร้องเขาหรือว่าถูกเขาฟ้อง นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะ ที่คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ ดาวอังคารนะคะยังอยู่ในตำแหน่งนี้เกือบสามเดือนค่ะ ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ ไปจนเกือบถึงสิ้นปี พวกคุณนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็บททดสอบต่างๆ และก็ยังคงมีดาวอาทิตย์นะคะ ดาวคู่ศัตรูที่ยังเดินเกาะติดไปด้วยกันตลอดทาง จุดนี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่า ถ้าคุณจะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ก็จะต้องมีเรื่องของสังคมคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องก็ยังได้ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ มันจะมีความยืดเยื้อพอสมควร เพราะว่าดาวสองดวงนี้เขาเดินร่วมกันมาตั้งแต่เดือนกันยายน และเกณฑ์นี้ก็จะอยู่ยาวไปเกือบถึงสิ้นปีค่ะ เป็นไปได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือใหญ่ และอีกหนึ่งภพเรือนของดาวอังคารนะคะ ที่จะได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรไปด้วยนั่นก็คือภพลาภะ แปลว่าหนึ่งในอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังพยายามทำอยู่ตอนนี้นะคะ มันสามารถทำลาภผลบางอย่างให้กับพวกคุณได้ด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องของปัญหาเคร่งเครียดแต่เพียงอย่างเดียว ฉะนั้นต้องไปโฟกัสให้ถูกจุดค่ะ อิทธิพลในทางลบจากดาวดวงอื่นๆ ก็ต้องปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปนะคะ เราก็ต้องหาวิธีการหลบหลีกเอา ปกติภพเรือนนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบง่ายๆอยู่แล้วค่ะ ยิ่งมาเจอดาวกุมร่วมกันถึงสามดวง หลายๆอย่างนะคะ มันก็เลยเหมือนจะเข้ามาทุกทิศทุกทาง แต่ที่ดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นปัญหาเรื้อรังก็น่าจะมาจากคนใกล้ชิดคุณ ญาติพี่น้องของคุณเองนี่แหละค่ะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครที่ทำงานอยู่ในกงสีหรือว่ากิจการของครอบครัวนะคะ ที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน คุณจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน บางครอบครัวมีโอกาสไปได้ถึงขั้นเป็นคดีความฟ้องร้องกันเองค่ะ ในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆบางคน แต่ว่าดาวลาภผลของคุณเป็นเกษตรนะคะ คุณย่อมที่จะต้องได้ตามสิทธิ์ที่คุณควรจะได้ แค่ว่ามันต้องเหนื่อยต้องออกแรงกันหน่อยค่ะ และถ้าคุณให้ความช่วยเหลือใครนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใคร ระวังสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาทำให้คุณเดือดร้อนหรือว่าเสียเวลาค่ะ ช่วงนี้ไปจนถึงปลายปีนะคะ พยายามอย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็น และสายงานอาชีพนะคะ ที่จะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ คือจะมีความเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาหรือว่าอำนวยความสะดวกทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซม การเป็นที่ปรึกษาทนายความ งานอาสาสมัครหน่วยกู้ชีพกู้ภัย หมอพยาบาล ทุกอย่างนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ต้องเข้ามาพึ่งพาคุณ สายงานอาชีพพวกนี้จะมีงานเข้ามามากเป็นพิเศษค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นลักษณะของการที่จะต้องต่อสู้แข่งขันการประมูลงาน ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้งาน แต่ก็ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่าคู่แข่งของคุณเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน การต่อสู้การฝ่าฟันลักษณะของดาวอังคารนะคะ จะมีความกล้าได้กล้าเสีย แต่ว่าข้อเสียก็จะมีความมุทะลุแล้วก็ไม่รอบคอบแฝงอยู่ด้วย มีดาวประจำตัวของคุณนะคะที่เข้าไปกุมร่วมด้วย ย่อมที่จะต้องมีผลกระทบกับการคิดการตัดสินใจของคุณโดยตรง ถึงแม้ว่านะคะดาวประจำตัวของคุณจะเป็นประเภทที่ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาก็ตาม แต่ว่าชั่วโมงนี้นะคะจะไปเด่นสู้ดาวเจ้าเรือนเขาไม่ได้ค่ะเป็นไปได้นะคะที่คุณจะรอบคอบน้อยลงแล้วก็มีความใจร้อนมากขึ้น หรือว่าถ้าไม่ใช่เป็นการต่อสู้การแข่งขันที่มีฝ่ายตรงข้าม เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำให้กับตัวเองนะคะคุณสามารถจัดการได้ดีไม่มีปัญหาค่ะและก็จะเป็นช่วงที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวพอสมควร ถ้าจะมีอะไรที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายประจำก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนี่แหละค่ะค่ารักษาพยาบาลของคนในบ้าน หรือไม่ก็จะมีแผนปรับปรุงซ่อมแซมอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินนะคะหรือว่าเป็นการซ่อมบำรุงยานพาหนะต่างๆหรือว่าต่อประกันก็ได้ จะเป็นช่วงที่คุณพึ่งพาญาติพี่น้องได้ยากค่ะ อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะในเรื่องนี้ เพื่อนฝูงที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ก็เช่นกันอาจจะนำเรื่องนำปัญหาเข้ามาสู่คุณได้ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของการคบคนให้มากเป็นพิเศษค่ะ พยายามเกี่ยวข้องกับคนเท่าที่จำเป็นก็พอนะคะหรือว่าที่เกี่ยวกับงานจะเป็นผลดีกับคุณมากกว่า เพราะว่าเพื่อนบางคนนะคะถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องด้วยแต่ก็จะมีเรื่องของการแอบถูกอิจฉาริษยาค่ะคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะโดยเฉพาะสังคมในที่ทำงานจะมีเรื่องของการขัดแข้งขัดขาแย่งผลงานความดีความชอบหรือว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกช่วงนี้อาจจะต้องทำใจเกี่ยวกับคนให้มากเป็นพิเศษค่ะ ฉะนั้นอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวนะคะที่กุมร่วมกับดาวอีกสองดวงตอนนี้นั่นก็คือความสามารถในการแก้ปัญหาเก่งของคุณก็เรื่องหนึ่งค่ะที่ไม่ได้เป็นสองรองใครแต่ก็จะมีเรื่องยากๆนะคะที่คนรอบข้างนำเข้ามาเพิ่มให้เป็นภาระกับคุณควบคู่ไปด้วย และก็ต้องคอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะถ้าธุรกิจการงานการลงทุนของคุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติเงินตราต่างประเทศ ตรงนี้เราจะอ้างอิงมาจากดวงเมืองดวงโลกค่ะเศรษฐกิจวงกว้างจะมีความผันผวนมากนะคะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อตรงนี้คุณไม่ควรประมาทค่ะควรลดการลงทุนประเภทที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็เปลี่ยนไปกระจายการลงทุนแทนนะคะอย่าไปทุ่มให้กับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าทางที่ดีที่สุดนะคะมีเงินเก็บเงินสดไว้ปลอดภัยกว่าค่ะแล้วก็ต้องเก็บให้พ้นจากมิจฉาชีพด้วย ไปต่อกันที่ดาวศุกร์กันบ้างนะคะกลับเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะ นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะได้รับรู้หรือว่ามีสัญญาณอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ใหม่ๆที่คุณจะต้องทำในเดือนธันวาคม ภพเรือนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์สถานะมีโอกาสที่คุณจะได้รู้จักสังคมหรือว่าคนใหม่ๆบุตรหลานบริวารลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะช่วงนี้จะเข้ามามีบทบาทค่ะหรือว่ามีเรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยเป็นธุระจัดการ งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะมีโอกาสที่จะถูกชักชวนไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงบางคน หรือว่าถ้าใครทำงานที่อยู่ในแวดวงวงการบันเทิงนะคะช่วงนี้ก็จะมีความคึกคักมีงานเยอะมากเป็นพิเศษ การได้สมาชิกใหม่ในครอบครัวก็เป็นไปได้ค่ะได้ลูกได้หลานหรือว่าได้สัตว์เลี้ยงใหม่ก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆนะคะที่มีความคิดอยู่ในใจคุณก็มีโอกาสที่จะได้ริเริ่มค่ะหรือว่ามีไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมา มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่อยู่ระหว่างการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัว นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะที่คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ และดาวศุกร์นะคะจะอยู่ในตำแหน่งนี้วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเท่านั้นค่ะ มีดาวพฤหัสนะคะอยู่ในภพลาภะเล็งมาค่ะส่งกำลังถึง และอีกหนึ่งภพเรือนของดาวศุกร์นะคะที่จะได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรไปด้วยนั่นก็คือภพวินาศ อย่างไรก็ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองค่ะสำหรับดาวศุกร์ แต่ก็มีข้อเสียนะคะตรงที่รัศมีของดาวส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู สรุปแล้วนะคะดาวที่เป็นเกษตรทั้งสองดวงยังคงได้รับอิทธิพลในทางลบแทรกแซงอยู่ค่ะ ฉะนั้นเรื่องที่ดีและเสียมันสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกัน ตรงนี้เราจะตีความควบคู่ไปกับอิทธิพลของมฤตยูและก็พระเกตด้วยนะคะที่มีอิทธิพลกับดาวศุกร์ในช่วงเวลานี้ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายก็ได้ค่ะ หรือไม่คุณอาจจะมีแผนที่กำลังซุ่มทำหรือว่าซุ่มเรียนอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผย การได้รับการช่วยเหลือหรือว่าผลักดันบางอย่างอยู่เบื้องหลัง มีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยมากขึ้นนะคะไปได้ทั้งต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำหรือว่าได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป ช่วงเดือนธันวาคมคุณมีโอกาสที่จะมีงานพิเศษมีงานทำเพิ่มค่ะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปติดต่อพบปะผู้คนเยอะนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์พอสมควร แต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับคนโสดคุณอาจจะยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนค่ะ ระวังเรื่องของการคบซ้อนนะคะเพราะว่าความมีเสน่ห์ก็เรื่องหนึ่งนะคะความยั่งยืนในการคบหาหรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการที่จะทำอะไรอยู่เบื้องหลังการปกปิดซ่อนเร้นอยู่ รวมไปถึงนะคะคุณอาจจะต้องหมดเงินไปกับเรื่องของความรักพอสมควร ระวังไปเจอคนที่เขาใช้ความรักเป็นเครื่องมือหวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณ หรือไม่นะคะก็อาจจะได้รับมอบหมายงานยากๆสำคัญสำคัญให้ทำ เป็นช่วงของการสะสางสิ่งที่ค้างค้างหรือว่ากำลังจะส่งต่องานบางอย่างเพื่อไปรับงานใหม่ก็เป็นไปได้ เป็นการต้องทำยอดใหม่ช่วงปลายปีหรือว่าโปรเจกต์พิเศษก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ ยังคงต้องระวังเรื่องของการวางตัวนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย สามารถที่จะให้ทั้งคุณและก็โทษได้ โดยเฉพาะถ้าใครนะคะที่มีหัวหน้าเจ้านายเป็นเพศตรงข้าม อาจจะมีเรื่องต้องยุ่งยากลำบากใจพอสมควรค่ะ บางคนมีแต่งานเพิ่มแต่ว่ารายได้อาจจะไม่เพิ่มตาม หรือว่าได้เพิ่มแต่เพียงเล็กน้อยนะคะ รวมไปถึงต้องระวังเรื่องของการถูกทำให้เข้าใจผิด เจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระก็เช่นกันค่ะ ก็ต้องระวังสินค้าหรือว่าบริการของคุณนะคะ ถูกทำให้เสียเครดิต หรือว่าลูกค้าติติงแบบไม่มีเหตุมีผล จะมีเรื่องที่คุณจะต้องรับมือเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวกับการงานพอสมควรค่ะ แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน ปลายปีนี้นะคะยังไม่เหมาะกับเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆ การลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดก็คือการลงทุนในการเพิ่มทักษะความรู้ให้กับตัวเองค่ะ พยายามทำควบคู่ไปกับอาชีพหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ค่ะ ที่คุณจะได้ทักษะความรู้อะไรใหม่ๆในอนาคต โดยเฉพาะนะคะช่วงที่พระราหูอยู่ในภพกัมมะ พยายามทำให้ตัวเองมีทักษะที่หลากหลายเข้าไว้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้ใช้ อิทธิพลของดาวที่ไม่ส่งเสริมก็ต้องปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปค่ะ เราก็ต้องใช้วิธีการหลบหลีกเอานะคะ แล้วก็พิจารณาทุกอย่างที่เข้ามาด้วยสติ มองทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะที่ดาวจะเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะ แต่ก็น่าเสียดายค่ะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมของดาวดวงอื่นๆอาจจะไม่ส่งเสริมสักเท่าไหร่ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงไม่ควรพิจารณาแค่ดาวดวงใดเพียงดวงเดียว เราต้องดูองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมดเสริมกัน แต่ถึงอย่างไรนะคะ ความเป็นเกษตรของดาวเขาก็ต้องมีข้อดีอยู่บ้าง ฉะนั้นเรื่องที่ดีและเสียมันสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกัน และตัวแปรที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คุณควรจะทราบ นั่นก็คือเรื่องของทักษาจร มีเหตุผลเดียวนะคะที่บางคนจะไม่ได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตร นั่นก็คือถ้าทักษาจรของดาวศุกร์หรือว่าดาวอังคาร เป็นกาลกินีนะคะในช่วงเวลานี้ ที่พูดมาทั้งหมดนะคะที่เป็นเรื่องที่ดีก็อาจจะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้าม หรืออาจจะถูกลดทอนคุณความดีที่ควรจะได้ลงไป ไปดูเนื้อหาในส่วนของดาวพุธกันบ้างนะคะ ดาวประจำตัวของคุณดูเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงค่ะ สุดท้ายแล้ว วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ จะกลับมาเดินผิดปกติอีกครั้ง ยาวไปจนถึงสิ้นปี แล้วก็จะมีช่วงนะคะ ที่ดาวเข้าไปอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสช่วงสั้นๆค่ะ ประมาณ สอง สัปดาห์ แล้วก็จะย้ายกลับเข้ามาอยู่ในภพอริเหมือนเดิม ฉะนั้นช่วงปลายปีนี้นะคะ ก็จะมีทั้งดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธที่เข้าสู่โหมดของการจำศีล ที่สำคัญนะคะเป็นดาวประจำตัวของคุณ ก็น่าจะเหนื่อยสะสมกันมาพอสมควรค่ะ ปลายปีนี้ก็เลยดูเหมือนว่าจะแผ่วลงไป เหมือนว่าจะทำทุกอย่างแค่ประคับประคองให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อน ถ้ามีธุระปะปังอะไรที่ต้องจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุระส่วนตัวหรือว่าปัญหากิจการงานของเรื่องในบ้าน ควรทำให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะเริ่มมีความสะดุดติดขัดขึ้นมามากขึ้น และในช่วงปลายปีนี้นะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพให้มากเป็นพิเศษด้วย การเจ็บไข้ไม่สบาย เป็นไปได้กับทั้งตัวคุณหรือว่าคนในครอบครัวค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายกัน โรคเก่าๆที่เคยเป็นแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นใหม่ได้ รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็ไม่ควรประมาทในเรื่องของความปลอดภัย และถ้าคุณเป็นว่าที่คุณแม่นะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์ ปลายปีนี้คุณต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับการตีความภาพรวมก่อนส่งท้ายปี สำหรับท่านที่ต้องการฟังเกร็ดความรู้เรื่องของทักษะต่อ เชิญฟังได้เลยค่ะ มาถึงเรื่องของทักษะกันค่ะ เนื้อหาตรงส่วนนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังทั่วไป เป็นข้อมูลประกอบการฟังเวลาที่พยากรณ์นะคะ คุณจะได้ทราบว่าเวลาที่ตีความ คนลัคนาราศีเดียวกัน เรื่องราวมันจะมีความหนักเบาในแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ นอกเหนือจากพื้นดวงกำเนิดแล้วนะคะ ในที่นี้เรื่องของวิชาทักษะก็มีความสำคัญ ก่อนอื่นเรามารู้จักทักษะเบื้องต้นกันก่อน ทักษะมีสองส่วน ทักษะกำเนิดกับทักษะจร กำเนิดก็หมายถึงสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด ทักษะจร จรก็หมายถึงชั่วคราว จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะ ทักษะจรจะเปลี่ยนทุกวันเกิดนะคะ ฉะนั้นเมื่อถึงวันเกิดของพวกเราแต่ละคนค่ะ ก็จะเหมือนเป็นการรีเซ็ตระบบ ดาวที่เคยให้โทษก็อาจจะกลับมาให้คุณ ดาวที่เคยให้คุณก็อาจจะกลับมาให้โทษก็ได้ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้คุณเห็นภาพค่ะ และที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ คือตารางทักษะที่สืบทอดกันมาค่ะ ตำแหน่งการวางตัวเลขจะใช้เลขไทยแทนวันเกิดของแต่ละวันนะคะ โดยที่จะมีคำกำกับคุณภาพของดาวเรียงตามนี้ บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลี หรือว่ากาลกินีค่ะ แล้วก็จะใช้เลขหนึ่งนะคะ แทนวันอาทิตย์ สองวันจันทร์ สามวันอังคาร สี่วันพุธ เจ็ดวันเสาร์ ห้าวันพฤหัส และหกวันศุกร์ค่ะ ตัวเลขแปดตัวนี้จะวางตำแหน่งตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือกฎตายตัว ตัวอย่างการวางตำแหน่งต่างๆนี้คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ บริวารเราจึงเอาวางไว้ที่เลขหนึ่งนะคะ แทนวันอาทิตย์ แล้วก็จะเอาอายุเดชสีเรียงตามเข็มนาฬิกาไปจนครบค่ะ สำหรับผู้ฟังทั่วไปนะคะ คุณรู้แค่ว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินีหรือว่ากาลีก็พอ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดาวที่เป็นสีของคุณก็คือดาวพุธ ส่วนดาวที่เป็นกาลีหรือว่ากาลกินีของคุณก็คือดาวศุกร์ และอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะยกตัวอย่างก็คือคนที่เกิดวันพุธค่ะ เพราะว่าจะมีชุดข้อมูลความเชื่ออยู่สองแบบ คนที่เกิดพุธกลางวันกับคนที่เกิดพุธกลางคืน ในช่องของ S Sister นี้นะคะ เราจะใช้แค่ดาวพุธเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเกิดกลางวันหรือว่ากลางคืนก็ตาม เวลาวางตำแหน่งหาทักษะนะคะ เราจึงเอาคำว่าบริวาร วางไว้ที่หน้าเลขสี่หรือว่าตัวแทนของดาวพุธนั่นเอง เรียงตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนถึงกาลีเช่นกันค่ะ เราจะทราบนะคะว่าดาวราหูของคุณเป็นสี ดาวอังคารเป็นกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันพุธ และต่อไปนะคะก็คือเรื่องของเวลาทางโหราศาสตร์ค่ะ เราจะใช้หกนาฬิกาหรือว่าหกโมงเช้านะคะ เป็นเวลาขึ้นวันใหม่ของแต่ละวันนั่นเอง ตามตัวอย่างนี้นะคะ เขาเกิดวันพฤหัสก็จริงค่ะ แต่ว่าเวลาของเขานะคะเกิดไม่ถึงหกนาฬิกา ก็ถือว่าดาววันเกิดคือดาวพุธนะคะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นค่ะ ที่นักพยากรณ์ใช้ในการดูคุณภาพของดาวแต่ละดวง คุณลองเอาข้อมูลของคุณนะคะ ดูว่าเกิดวันไหนจันทร์อังคารหรือว่าพุธ เกิดก่อนหรือว่าหลังหกโมงเช้า แล้วก็เอามาเทียบข้อมูลกับตารางนี้ดูค่ะ หาเวลาเกิด หาวันเกิดได้แล้วนะคะ ก็เอามาดูว่าดาวไหนเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินี ก็คือดาวที่ให้คุณกับดาวที่มีจุดเสียอยู่ในพื้นดวงค่ะ ถามว่ามีประโยชน์อย่างไร นักพยากรณ์เขาจะใช้ตารางทักษะนี้นะคะ ประกอบการตีความพื้นดวงค่ะ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับวิชาอื่นๆ อีกหลายศาสตร์ได้ค่ะ นอกเหนือจากวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วนะคะ ก็มีวิชาสัตเลข หรือแม้แต่กฎการตั้งชื่อค่ะ พยัญชนะตัวไหนสระตัวไหนเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับคนคนนั้น ก็จะใช้วิชาทักษะเหมือนกัน ใครนะคะที่อยากจะทราบความหมายอื่นๆ ของบริวาร อายุเดช มุละอุสาหะ หรือว่ามนตรี สามารถหาศึกษาเพิ่มเติมได้อย่างกว้างขวางค่ะ เปิด Google นะคะ พิมพ์คำว่าตารางทักษะได้เลย มาถึงเรื่องของทักษะจรกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าทักษะจรจะเปลี่ยนทุกๆวันเกิด ตัวอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้คือคนที่เกิดวันพุธ ด้านซ้ายคือการวางตำแหน่งหาทักษะกำเนิดที่คุณทราบแล้ว ราหูเป็นสีก็หมายถึงคุณความดีต่างๆค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ในลักษณะรูปแบบของราหูนะคะ ก็คือการมีไหวพริบเฉลียวฉลาดแบบราหู การรู้เท่าทันคน แล้วก็มีดาวอังคารนะคะ เป็นกาลีหรือว่ากาลกินี นั่นก็หมายถึงความติดขัด สิ่งชั่วร้ายหรือว่าการให้โทษ ลักษณะในรูปแบบของดาวอังคารค่ะ ก็คือจะมีความใจร้อนหุนหันพลันแล่น ลักษณะการตีความเบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ และทักษาจรก็จะมีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวอย่างทางด้านขวามือค่ะ คือคนที่เกิดวันพุธอายุ ยี่สิบ ปี คุณจะเห็นนะคะว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่ง เอาบริวารย้ายลงมาที่ดาวเสาร์แทน ทำให้ตำแหน่งของอายุเดชสี ขยับตามไปด้วยค่ะ วิธีการหานะคะว่าคนที่อายุ ยี่สิบ เกิดวันพุธ ทำไมเอาบริวารมาวางไว้ที่ดาวเสาร์ เราจะยังไม่ได้สอนในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เราให้คุณเห็นภาพก่อนค่ะ ว่าเวลาที่อายุของเราเปลี่ยน คุณภาพของดาวแต่ละดวงก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย จากดาวพุธนะคะที่เป็นดาวประจำตัวของคุณ พออายุ ยี่สิบ ปีทักษาจรของดาวมาตกเป็นกาลกินี ดาวประจำตัวเสียหมายถึงอะไรคะ อารมณ์แปรปรวนค่ะ ความผิดพลาดหลายๆอย่างนะคะ จะมาจากเจ้าตัวเป็นหลักเลย คิดผิดเลือกผิด และถ้าคุณเคยมีคำถามในใจนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่ดาวกาลกินีมันจะย้ายออกไปสักที คุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าความเป็นกาลกินีมันไม่ได้ย้ายออกไปจากชีวิตของพวกเราเลย มันแค่ย้ายดาวเฉยๆเองค่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าพอหมดปัญหาเรื่องนึงมันก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นๆเข้ามาแทนที่เสมอ และนี่คือคำตอบค่ะ เพราะว่าความเป็นกาลกินีมันไม่ได้หายไปไหน ตอนนี้คุณอาจจะทุกข์เรื่องของในบ้าน ต่อไปคุณอาจจะปวดหัวเรื่องของอาชีพการงานก็ได้ ฉะนั้นที่ถูกต้องนะคะ เราควรจะไปโฟกัสให้ถูกจุดค่ะ มองปัญหาความทุกข์ให้มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตซะ แล้วก็ไปโฟกัสกับการที่จะอยู่ร่วมกัน หรือว่าการเอาชนะอุปสรรคนั้นแทน เช่นว่าตอนนี้คุณกดดันในเรื่องของอาชีพการงาน เราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงาน เลือกหัวหน้าเจ้านายได้ค่ะ การหนีก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไป หนีเสือปะจระเข้ก็เยอะแยะไปนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการหาวิธีปรับตัวอย่างฉลาดที่จะอยู่ตรงนั้นให้ได้ค่ะ คนที่เขาเคยตกงานเขาจะทราบดีนะคะว่า การมีงานทำที่น่าเบื่อ ดีกว่าน่าเบื่อที่ไม่มีงานทำ หรือว่าถ้าตอนนี้ยังเก่งไม่พอนะคะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะ จากที่ตอนนี้เป็นผู้ถูกเลือก วันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นผู้เลือกได้บ้าง คุณทุกเรื่องอะไรไปโฟกัสหาทางรับมือกับมันให้ดีค่ะ มากกว่าที่จะไปยอมรับให้เป็นไปตามโชคชะตา ก็จบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ สุดท้ายเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆบททดสอบต่างๆ ที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในตอนนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ